โอเค
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับรีวิวจาก Fix Ink Channel นะครับวันนี้เรามาแนะนำวิธีการแก้อาการนะครับ พิมพ์แล้วหัวแผ่นจะดำแบบในรูปนี้นะครับ จะเห็นว่าอันนี้ก็คือด้านหัวแผ่นนะครับ เป็นรูปที่ลูกค้าส่งมาให้เรานะครับ ก็คือมันจะดำหัวแผ่นตรงนี้ นะครับ วิธีการแก้ก็คือ ให้ดูหมึกทิ้งด้านหลังก่อนนะครับหมึกทิ้งด้านหลังที่อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้ามีสัก1 ใน 3เนี่ยเราเอาไปเททิ้งแล้วล้างขั้นสูงสักรอบหนึ่งก็จะหายนะครับ แต่ถ้าไม่หายเนี่ยอีกอาการหนึ่งที่เรามักจะพบบ่อยๆก็คือตัวฟองน้ำนะครับ ที่ปั๊ม เขา นูนออกมานะครับ ที่ปั๊มก็คือปั๊มตัวนี้ นะครับ ปกติแล้วปั๊มเนี่ยครับมันจะมีฟองน้ำอยู่2อันก็คืออันบนกับอันล่างนะครับ บางทีอันบนมันฟูออกมาทำให้ไปโดนกับหัว แล้วมันก็จะเกิดอาการดำนะครับ ดังนั้นให้เราเอาครีมนะครับ ดึงอันบนออกนะครับ วิธีการก็คือ นะครับ เสียบปลั๊กไฟนะครับ แล้ว กดเปิดนะครับ กดเปิดรอจังหวะหัวพิมพ์ออกมาทางด้านซ้ายหน่อยนึงนะครับ แล้วก็เอาปลั๊กไฟออก ในจังหวะนี้ก็ปลั๊กไฟออกได้เลยนะครับ ถ้าทำถูกจังหวะเราจะสามารถเลื่อนตัวหัวพิมพ์ได้นะครับ เราก็จะมองเห็นปั๊มอยู่นะครับ มันจะมีเห็นอยู่ว่ามีฟองน้ำนะครับ2ชั้น จะมีฟองน้ำ2ชั้นนะครับ จะเห็นว่าฟองน้ำจะมีอันบนอันหนึ่งอันล่างอันหนึ่งนะครับ และที่สำคัญก็คือมีตะแกรงเหล็กด้วยนะครับ เวลาเราดึงอย่าได้ดึงตัวตะแกรงเหล็กนะครับ ตัวปั๊มจะเสียข้อควรระวังนะครับ แล้วก็ค่อยๆดึงตัวฟองน้ำอันบนสุดออกมานะครับ บนสุดอันนี้นะครับ ถ้าเป็นเครื่องรุ่นใหม่ๆของเราที่แปลงก็คือเราจะเอาออกไปแล้วนะครับ แต่บางรุ่นบางทีอาจจะลืมได้นะครับเอาตรงๆนะครับ หรือว่าช่างเก่าๆเราก็จะยังไม่ได้เอาออกนั่นเองนะครับ ก็สามารถเอาออกได้เพื่อแก้ปัญหาหัวแผ่นดำนะครับ ค่อยๆดึงนะครับ ค่อยๆดึง อย่าดึงให้โดนตะแกรงแค่นั้นเองนะครับ ข้อควรระวังนะครับสำคัญนะครับ เพราะตัวตะแกรงเป็นตัวดันให้ตัวนี้อยู่คงรูปนะครับ ตัวปั๊มคงรูป เมื่อฟองน้ำตัวนี้มันฟูขึ้นมา มันจะไปโดนกับหัว พอโดนกับหัวปุ๊บ หมึกมันก็จะไหลออกมาทำให้หัวแผ่นเราดำนั่นเองนะครับ ค่อยๆดึงนะครับ ครีมจับลงไปนะครับ หรือเข็มก็ได้นะครับ ปลายเข็มก็ได้ หรือปลายคลิปก็ได้นะครับ ค่อยๆค่อยๆแงะขึ้นมา คลิปหนีบกระดาษนะครับ ไม่ใช่คลิปวิดีโอนะฮะ
อืม พามพาม
ค่อยๆดึงนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับลักษณะแบบนี้
จะมีเสียงอะไรแซมมา
แค่นี้เองนะครับ ก็เสร็จนะครับในการแก้ปัญหานะครับ หัวแผ่นดำนะครับ ข้อสำคัญเลยก็คืออย่าให้โดนเหล็กนะครับ อย่าให้โดนเหล็กที่เป็นตัวดันปั๊มไว้อันนี้นะครับเนี่ยค่อยๆดึงอย่างเงี้ยอันนี้ก็เห็นชัดอยู่นะ ค่อยๆหนีบไปที่ตัวฟองน้ำหรือถ้ามีแบบแท่งเหล็กอย่างเดียวไม่มีครีมแบบผมนะครับ ก็ใช้อย่างนี้ ค่อยๆเขี่ยนะครับ แต่ถ้าครีมแบบนี้ก็ร้าน20มีนะครับ ก็ติดขัดด้านในนะครับ ก็สอบถามมาที่ Line แอดนะครับ ก็คือถ้าเราไม่เข้าใจในคลิปนะครับ ให้ถามก่อนแล้วค่อยทำนะครับ เราจะบอกวิธีให้ อย่าทำแล้วเสียแล้วถามจะแก้ไม่ได้นะครับ สวัสดีครับ